สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูบ้านนะคะ บ้านนี้จะแถมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ทุกคน เข้าไปภายในตัวบ้านนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ โซฟาตัวนี้นะคะ แถมทีวี แอร์ สี่ตัวนะคะ เนื้อที่บ้านหลังนี้จะมีอยู่ด้วยกัน แปดสิบแปด ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ เตียงนอน ทีวี ตู้ แอร์ ให้หมดนะคะ ทุกคน มีห้องน้ำในตัวด้วย ตู้ปลานี่ก็ให้นะคะ อ่า เรามาดูห้องที่สองกันค่ะ ห้องที่สองก็ได้เตียง ได้ตู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ เรามาดูห้องที่สามค่ะ ห้องที่สามก็ได้เตียงที่นอน แล้วก็โต๊ะตู้เตียงได้หมดเลยได้แอร์ด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน สรุปบ้านหลังนี้จะได้แอร์ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีในห้องนอน สามตัว แล้วก็ห้องโถงอีกหนึ่งตัว ห้องโถงจะอยู่ตรงมุมนี้นะคะ อยู่ตรงมุมโซฟาที่รับแขกเลย ตรงนี้นะคะ ได้แอร์ไปอีกหนึ่งตัว มีทีวีด้วยนะคะเรามาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวก็จะได้หมดเลย ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ชุดตู้ครัวต่างๆ แต่ว่าจานชามหม้อนี้ไม่ได้ให้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาก็จะมาขนกลับได้หมดนะคะ ตรงนี้นะ ได้ตู้ ได้ทีวี อ๋อ ได้ตู้เย็นนะคะ ได้หมดเลย มาดูหลังบ้านกันค่ะทุกคน ดูหลังบ้านจะมีพื้นที่ว่างอีกนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา ตรงนี้นะคะ ขายด้วย แต่ว่าแต่ว่าจะขายแยกกันนะคะทุกคนขายแยก กับตัวบ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ เราจะซื้อรวมทั้งบ้านด้วย ทั้งเนื้อที่เปล่าด้วยก็ได้นะคะ หรือจะซื้อแค่เฉพาะตัวบ้านก็ได้นะคะ ลองมาดูมาชมกันนะคะทุกคน บ้านสวยมาก แถมเฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยเกือบทั้งหลังนะคะ มาชมมาดูกันนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด แต้วนะคะ บ้านหลังนี้จะอยู่หลังวัดหลวงพ่อปากแดงในหมู่บ้านจักรดาวนะคะ เป็นบ้านสวนจักรดาวหมู่บ้านนะคะ เดินทางสะดวกใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้น้ำตก ไปมาสะดวกมากเลยค่ะ สนใจติดต่อมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายไปสักครู่นี้นะคะ ติดไป ตู้ตัวนี้เจ้าของไม่ได้ให้นะคะ กับของที่อยู่ในตู้ด้วยนะ แล้วก็รูปภาพบางรูปภาพนะคะ เดี๋ยวพอเจ้าของใหม่มา เจ้าของเก่าก็จะมาขนไปนะคะ รวมทั้งโต๊ะตัวนี้ด้วยนะคะ เจ้าของขอกลับไปนะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ สองตัวสิ สองชุด อ่ะ เก้าอี้ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เจ้าของขอกลับนะ กับโต๊ะทานข้าว อ่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้าของขอกลับนะคะ นอกนั้นให้ทั้งหมดเลยค่ะ แอร์สี่ตัว ตู้เตียง โซฟา นะคะ ให้หมดเลย แล้วก็ชุดครัวนะคะ ผ้าม่านด้วยนะคะ ผ้าม่านนี้ก็ให้ด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเจ้าของบ้านใหม่อยากได้สีใหม่ก็เปลี่ยนเอาเองนะคะ แต่ถ้าชอบสีนี้ก็ใช้ต่อได้เลยค่ะ สนใจเข้ามาดูมาชมได้นะคะ บ้านหลังนี้ แปดสิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ สอบถามหรือจะนัดชมพื้นที่บ้านได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด แต้วค่ะ